อาจารย์นี่อันนี้ยันอะไรครับ
อันนี้ยันมหาอาถรรพ์
อืม ยันมหาอาถรรพ์
มหาอาถรรพ์นี้เป็นยัน อาถรรพ์ใหญ่ที่สุด ในบรรดาอาถรรพ์ที่ว่าแรงๆคือยันมหาอาถรรพ์นี่ใหญ่สุดแล้ว ครับ
ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว
ไม่มี
อืม
ยันนี้สามารถเขียนแล้วก็เอามาผูกแขน แขนเราป้องกันเวลา คุณไสยจะเข้าตัวหรือเราไปกินข้าวดื่มน้ำอะไรเราก็เอามือที่เรามีตะกรุดอาถรรพ์นี่เลยไปจับเสื่อมหมดเลย
อ
ขอืงที่เขาจะใส่มานี่ไม่ว่าใส่มากับเงินเสน่ห์ยาเฟดอะไรก็แล้วแต่เขาใส่มาบางทีก็เอาสีผึ้งไปทากับเงินแล้วเอามาให้เราหรือเอากับของทากับของกินหรืออะไรเอามาฝากเราเนี่ยเราเอามือที่มีตะกรุดมหาอาถรรพ์นี่ไปจับของนั้นเสื่อมหมดเลย
ม อื ม ไม่มีอะไรเหลือ
ไม่มีอะไรเหลือ
อันนี้ก็เป็นอย่างกับเป็นผู้วิเศษเลยสิ
มันเข้าตัวเราไม่ได้เพราะมันมีตะกรุดที่อยู่ที่ข้อมือเราแล้ว
แล้วไปแก้ของคนอื่นได้ด้วย
ได้
อ๋อนี่ ก็อารมณ์คล้ายๆมีดหมอ
คล้ายๆกัน
แต่แรงกว่า
แต่แรงกว่าเพราะว่ามันเป็นยันมหาอาถรรพ์ใหญ่
อืมนี่คือสูงสุดของการป้องกันแล้วแก้แล้ว
เป็น ใช่ยันสูงสุดแล้วยันนี่
คือพูดง่ายจะ คุณใส่มนต์ดำจะแรงมาจากไหน ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้
เสื่อมหมด
เสื่อมหมด
อืมเอาถ้าอย่างนี้ทำเป็นตะกรุดถ้าเขาอยากได้นี่ก็ ต้องสั่งทำเอาก็ได้ใช่ไหม
ต้องสั่งทำเอาเพราะว่าคนนี้จะไม่ทำไว้
เอาเหรอ
จะจานทำพิธีจารเฉพาะวันอังคารแค่นั้นเอง
ก็คือทำเป็นขึ้นเฉพาะเป็นของบุคคลนั้นไปเลย
ใช่
อืม